บ้านท่าฉัตรไชย หมู่ที่ 5 ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นหมู่บ้านที่อยู่ทิศเหนือของจังหวัดภูเก็ต พื้นที่หมู่บ้านล้อมรอบด้วยทะเลอันดามันทั้ง 3 ด้าน เป็นพื้นที่ราบชายฝั่ง เกือบทั้งพื้นที่ มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเป็นแหล่งเพาะพันธุ์พืช และสัตว์น้ำทะเล บ้านท่าฉัตรไชย เดิมเรียกว่าบ้านแหลมหลา เป็นที่พักของชาวมอแกลน ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้มีการตัดถนนเทพกระษัตรี และได้สร้างท่าเรือแพขนานยนต์ขึ้น ต่อมาจึงเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่าบ้านท่าฉัตรไชย มาจนถึงปัจจุบันนี้ ภายในชุมชนบ้านท่าฉัตรไชย มีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมอแกลนอาศัยอยู่ และมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างจากชุมชนเมือง โดยมีประเพณีที่สำคัญได้แก่ ประเพณีพิธีนอนชายหาด เป็นพิธีแก้บนของชาวไทยใหม่ เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ โดยจะจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงวันขึ้น 13 ถึง 15 ค่ำเดือน 3 นอกจากนี้ยังมีประเพณีลอยเรือ ซึ่งถือเป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ของชาวมอแกลน เพื่อนำเอาความทุกข์โศกเคราะห์ร้ายต่างๆ ออกไปกับทะเล โดยจะจัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และเดือน 11 ชุมชนบ้านท่าฉัตรไชย อยู่ทางฝั่งเหนือสุดของเกาะ เปรียบเสมือนประตูสู่จังหวัดภูเก็ต ทำให้วิถีชีวิตและกิจกรรมท่องเที่ยวของชุมชนนี้ อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของทะเล โดยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ได้แก่ สะพานสารสิน เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างจังหวัดพังงา กับจังหวัดภูเก็ต และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกด้วย กระชังกุ้งมังกรเจ็ดสี โดยนักท่องเที่ยวจะได้นั่งเรือเที่ยวชมธรรมชาติ และแวะดูกระชังเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีของทางชุมชน ท่ามกลางบรรยากาศ วิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน อุโมงค์ต้นสนริมทะเล โดยมีต้นสนเรียงรายอย่างสวยงาม มีลมทะเลเย็นสบาย พัดมาตลอดทั้งวัน เหมาะแก่การทำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมล่องเรือกอนโดล่า แลป่าชายเลน คลองอันดามันภูเก็ต สัมผัสวิถีชีวิตชาวมอแกน ชุมชนบ้านหินลูกเดียว ชมความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าชายเลน และวิถีชีวิตของชาวประมงดั้งเดิม กิจกรรมล่องคายัก ศึกษาธรรมชาติ โดยมีเส้นทางเดินชมธรรมชาติป่าชายเลนที่ร่มรื่นสวยงาม และสามารถพายเรือคายักลัดเลาะออกไปดูสภาพแวดล้อมชายฝั่ง ซึ่งป่าชายเลนแถบนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ชุมชนบ้านท่าฉัตรไชย มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย โดยชาวบ้านจะรวมกันสร้างกลุ่มอาชีพ ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ เอกลักษณ์ และจุดเด่นในพื้นที่ โดยมีของดีที่ขึ้นชื่อ ได้แก่ ผ้าบาติกจากช่างฝีมือในชุมชน โดยกลุ่มอาชีพรักบาติกได้สืบทอดงานหัตถกรรมผ้าบาติกให้กับชุมชน และผู้ที่สนใจในการทำผ้าบาติก กระเป๋าสานแฮนด์เมดที่ถูกออกแบบมาให้มีความโดดเด่น ใช้วัสดุพลาสติก สีสันสดใส สวยงาม ประมงพื้นบ้าน โดยกลุ่มประมงพื้นบ้านส่งเสริมความสามารถและความถนัดของคนในชุมชน ให้มีโอกาสต่อยอดและสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย กุ้งมังกรเจ็ดสี โดยมีการเลี้ยงกุ้งมังกรในกระชังตามวิธีธรรมชาติ และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมอีกด้วย ปลาใบแดดเดียว เนื่องจากคนในชุมชนสามารถจับปลาใบได้เป็นจำนวนมาก จึงมีการทำปลาใบแดดเดียว ด้วยวิธีการธรรมชาติ ปราศจากวัตถุกันเสีย มีรสสัมผัสนุ่มอร่อย บ้านท่าฉัตรไชย หมู่ที่ 5 ปกครองโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.โดยมีนายพานุพันธ์จินดาพล ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธาน และมีคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งหมด 13 คน แบ่งเขตปกครองเป็น 4 คุ้มบ้าน แต่ละคุ้มก็จะมีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้ดูแลลูกบ้าน ในปัจจุบันคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านท่าฉัตรไชย ได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้มีความมั่นคง มีฐานะทางด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ด้วยการร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้คงสภาพไว้ และการช่วยกันป้องกันสอดส่องดูแล สร้างความตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและอบายมุขไม่ให้เกิดระบาดในชุมชนทำให้ชีวิตของประชาชนในพื้นที่อยู่ดีมีสุข โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางบ้านท่าฉัตรไชย เนื่องจากในชุมชนบ้านท่าฉัตรไชยมีหลายครัวเรือนที่มีฐานะยากจน สภาพบ้านเรือนชำรุดทรุดโทรม มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบาก คณะกรรมการหมู่บ้านจึงได้ดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การป้องกันปัญหายาเสพติดโดยชุมชน ด้วยการใช้แนวคิดการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชนดำเนินโครงการแรงศรัทธาพลังชุมชน บ้านท่าฉัตรไชยปลอดยาเสพติดเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถลดละเลิกการใช้ยาเสพติดและสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาในชีวิตจากการกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย โดยในแต่ละปีจะมีชาวบ้านที่ประสบปัญหาชีวิตมาใช้สะพานสารสินและสะพานท้าวเทพกระษัตรีเพื่อกระโดดหวังฆ่าตัวตายจำนวนหลายราย คณะกรรมการหมู่บ้านจึงได้จัดระบบการเฝ้าระวังป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียต่อชีวิต และนี่คือผลงานบางส่วนที่คณะกรรมการหมู่บ้านบ้านท่าฉัตรไชยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีโครงการและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ได้ดำเนินการเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมกันพัฒนาจนสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านส่งผลให้บ้านท่าฉัตรไชยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคในโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2566 และจากนี้ไปคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านท่าฉัตรไชยจะยังคงมุ่งมั่นและทุ่มเทดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนให้อยู่ดีมีสุขดังวิสัยทัศน์ท่องเที่ยวชุมชนยั่งยืนสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ชุมชนปลอดภัยประชาชนมีอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดี เมืองหน้าด่านตำนานรักสารสินถิ่นมอแกลนดินแดนวัฒนธรรม